สวัสดีครับวันนี้ เราจะมา ลงสอนลง mod กันนะครับ นี่ผมอยู่ที่หน้าเมนูลง mod แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าการเข้ามา ขึ้นแล้วนะ โอ้ครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ พอกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ที่โหลด mod ถ้าใครอยากโหลดอะไร ก็โหลดอันนั้นได้เลยนะครับ สมมุตินะไม่เดี๋ยว สมมุติผมจะโหลดอันนี้นะครับ โหลดอันนี้ โหลดอันนี้นะครับ โหลดอันนี้ สมมุติผมจะโหลดไอ้ทหารนี้ พอ มันขึ้นได้แล้วนะครับ ให้เราปิดไป พอเราปิดไปใช่ไหมครับ ให้กดมาที่ไฟล์สีเขียวนี่เลยครับ เข้ามาแล้ว รอแป๊บเดียวนะครับสักครู่ แล้วก็พอกดเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้กดดาวน์โหลด นี่ครับที่ผมโหลดไว้ รอแป๊บเดียว มอดชื่ออะไรนะ นะครับ ผมขอหาก่อนนะครับ อันไหนวะ พอเราเจอแล้วนะครับ ให้ทำการ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดแตะไฟล์เฮีย นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แตกไฟล์ได้แล้วนะครับ ให้เรากดค้างเข้าไป แล้วก็กดรูปกรรไกรนะครับ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลด แล้วก็กดตรงนี้ เอาปิด กดไปอย่ากดค้าง แล้วก็กดไปที่ Android แล้วก็ อีกนะครับ นี่มันก็จะขึ้นหน้านี้ หาเกม ก่อนนะครับแป๊บเดียว เกมสติ๊ก นี่นะครับ นี่เกมเราจะกดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ นี่มันก็จะเข้ามาหน้ามอดนะครับ แล้วก็ให้คุณกดที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ นี่นะครับแล้วก็กดลงไปเลย นี่นะครับก็จะเข้ามาแล้วนะครับ เข้าไปดูในเกมกันเลย พอเข้ามาหน้านี้ได้แล้วนะครับ ให้เราไป ที่ตรงนี้นะครับ แสงเขียวนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับให้กดโหลด นี่ ก็จะเจอ mod ที่โหลดไว้ stick ตรงนี้ นะครับกดเข้าไปเลย นี่ แมนอย่างซอมฟอร์มแบด นี่นะครับจะเป็นบ้าน ก็นะครับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บ